มาครับผม มื้อนี้เฮาก็มาออกหมายครับ ตีปลาโดครับผม โอ้ย นึกว่าแต่สิบ่ได้ตีนะครับ ฝนตกครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนพุ้นครับ นี่กำลังเซาครับผม ดีแล้วนะ มันเซาให้ครับผม ถ้าบ่เซานี่ โอ้ย มีโอกาสเหี่ยวเลยครับผม ตั้งใจมาออกหมายอยู่บ้านอย่างดีครับผม อาทิตย์ว่างหั้นก็บ่ได้ออกหมายเลยครับผม เฮ็ดแต่ขอเบ็ด งานก็หลายครับ ฝนก็ตกนำแน่บัดนี้ ก็มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ครับผม เฮากลับบ้านมาออกหมายกับจอมยุทธครับผม กับมอดเหมือดขาวครับ เฮามานำกันสี่คนครับผมมื้อนี้
บ่ สามคนก็อีกหนึ่งตัว
ว่าผู้ใดสิมีผลงานครับ จั่งมาลุ้นไปนำกันครับผม ต่างคนต่างเลือกหมายเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับมื้อนี้ ผมก็เซียนมาหลายมื้อครับผม โอ้ย บ่ได้ออกหมายนำเขาจักเทื่อครับพี่ผม บักจอมยุทธขี้กาก เพิ่นก็มาออกหมายอยู่บ้าน เพิ่นก็ลงคลิป เบิ่งยามใดเครื่องครับผม บ่มีปัญญาได้ออกหมายนำเขาครับผม มื้อนี้แหละครับ เดี๋ยวเจอครับผม ไปครับผม ลุยครับ มาครับ นะ เฮาก็ได้หม่องตีเรียบร้อยครับผม นี่ครับ หมายเฮาครับผม ไอ้บักจอมยุทธขี้กากตีมันก็บ่ตีครับผม ว่าหั่นนี่ มันว่ามันบ่ตี มันว่าบ่มีโตครับผม ถ้าเฮาบอกมันดีๆ มันก็บ่เชื่อครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นให้เบิ่ง ให้มันเบิ่งครับผม เหยื่อที่ใส่ก็เป็นกบครับ ตะขอเบ็ดที่ใส่ก็เป็นเก้าคู่ครับผม กาดแข็ง ไปครับ ลุยครับ ว่าสิมีผลงานบ่ หม่องตั้งกล้องก็ตั้งบ่ค่อยงามครับผม นี่เด้ ผายกูหน่อย ฮะ
คนมาเบิ่งแล้วกูไปดึงไฟมันตอดอีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยว
นั่นก็
คนหนักเบิ่งนั่นกูไปเฮ็ดมอไซค์กูมันตอดอีกว่า
เป็ดมอไซค์มันสอดมันก็ต้องไปหาเมียมึงอีก สมอง ฮะ ว่าหำ หำ
เบ็ดก็เบิด เบ็ดสิเบิดละแม่
ไป
ฮะ
เห็นว่า
บ่เต็มบ่อยแม่งหยังว่ากูถ่ายจักชั่วโมงบ่
ไปซื้อไอโฟนจีนเด็ก
มาก็จักโมงจนสิบ่ายสองเลยสมอง หัวโทรศัพท์ปวงมาถ่ายเบิดตะกอนกูอีกว่า
กินกบกูเว้ย ค่ายเสือ
อิหยัง
กินกบกู
ไปหยัง
ปะโคใหญ่ เต้นหนีเลย โอ้ แม่งใหญ่ไง บุ ใจโอ้ย
บ่ มันโดดไปไหนมันโดดไปไหน
เอากบหน่อยทีเอากบหน่อยทีลากไปเนาะ
ผมหน่อยกูบ่เดี๋ยวมาแม่ง
นี่ตัวเหี่ยวๆอีถังนี่ แม่งใหญ่โอ้ย แล่นใส่เลยโอ้ย
กะว่าเอาขากล้องมานี่ค่ะ เอาขากล้องมา แต่ขวามันสิถือบ่วะ
มึงใส่ได้บ่ มันมีหกเวิร์กมึง เออตัดไว้ โดดเฮียเดียวเลยมึงปืนตะแลนใส่เลยห่วยเหี้ยกูตกมือใส่เลย
บ่
เออ
ยอดสีเอาสีบ่
เอาหกกันนะมันเป็นยังอยู่
ใส่กบหน่อยนี่บ่
ว่างยังค่ะ
นี่บ่ หัวค่ำเดียวทำเลย
มึงตีไปไกลเด้อ ลากไปดูฝุ่นเลยขวาย โอ้ยไงห่วย
เจอกู
กัดเลยโอ้กัดแล้วครับผมดูดกินเลยครับ ตรงสายครับตรงสายเอาเลยครับแบบนี้ ว่าแต่สิบ่กัดอีกเด้ครับกัดเสย
บ่ใหญ่
โอ้โหบ่ใหญ่หามึงหยัง
โอ้ ปลาแต่ผมนึกว่าแต่สิบ่กัดอีกครับผม กัดเสยครับ เรียบร้อยครับผมนี่ โอ้ กัดเทื่อแรกกัดตุ่มครับผมกัดบ่ถือครับผม ผมก็ตีย่ำไปย่ำมาครับอดใจบ่ได้ครับผม เรียบร้อยครับตะขอเบ็ดเก่าโอคูเฮา
3 โลบ่
3สวยครับสวย โอ้แต่ว่าเสียดายครับกัดบ่งามครับผม ดูดกินครับ แก้วครับแก้ว